สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับเป้อีกแล้วนะครับกับรถหมดสัญญาเช่าของรถดีเด็ดในเครือของอัคนีแคปิตอลนะครับ วันนี้เป้อยู่เช่นเคยครับสาขาบางนานะครับ วันนี้เป้พามาชมรถพรีเมียมคาร์นะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็น Mercedes-Benz นะครับตัวนี้เป็น 220D นะครับตัว Avantgarde นะครับ คันนี้สวยๆเลยเดี๋ยวพาชมภายในนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวชมด้านนอกกันก่อนเนาะคันนี้เป็นสีดำนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะปี 2019 นะครับ พามาชมครับ เดิมๆเลยเหมือนเดิมครับรถน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะครับ คานเดิมๆน็อตแก้มหน้าเดิมๆนะครับคานเดิมๆเลย รถคันนี้เดิมๆครับ นี่นะครับน็อตเดิมๆน็อตเดิมๆนะครับรถคันนี้ ไม่เคยเก็บงานมาเลยนะรถเดิมๆเลยนะครับ พามาดูยางครับยางเป็นยาง มิชลินนะครับ นี่นะ ปี 2023 นะครับยางเป็นปี 2023 นะดอกยางยังเต็มๆอยู่ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ พามาชมภายในบ้างครับ กระจกนะครับกระจกเป็นกระจกอัตโนมัติทั้ง4บานนะครับเป็นวันทัชทั้งหมดนะครับ นี่นะ พามาชมภายในครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 128,819 กิโลนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เกียร์จะอยู่ที่ก้านฝั่งขวานะครับ หน้าจอครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับแยกซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล่นหน้าจอนะครับเป็นตัวสัมผัสนะครับ สวยๆครับ Mercedes-Benz ภายในเนียบๆเลยภายในเป็นสีดำนะครับ นี่เลย เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นเบาะหนังนะทุกอย่างเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยดูลายไม้สวยๆครับของ Mercedes-Benz ต้องบอกว่าตกแต่งสวยมากครับรถรุ่นนี้ ไม่ต้องพูดเยอะครับความเป็นเบนซ์นะครับสวยๆอยู่แล้ว นะครับ มีแค่คันเดียวนะครับนานๆจะมีมาทีนะ C220D นะครับ เดี๋ยวพาชมด้านท้ายครับ รถคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ หลังจากลูกค้าทำสัญญาเสร็จเราจะมีการเก็บงานขัดเคลือบสีให้หมดนะครับ รับรองว่าสะอาดเอี่ยมนะครับ นี่ สวยๆ ปูผ้ายางกระดุมด้านหลังนะครับ นี่ครับ สวยๆเลย เป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับ สวยๆเลย พามาชมฝั่งข้างคนขับบ้างครับ นี่ เป็นเบาะหนังนะครับ สวยๆสวยๆสวยๆคันนี้สวยจริงๆนะครับ เลขไมล์120,000 กว่ากิโลนะครับ มาดูสำเนาเล่มครับ Mercedes-Benz นะครับ C220D นะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สีดำนะครับปี 2019 นะครับ อย่างที่เป้เรียนแจ้งไปนะ ปี 2019 นะ ท่านไหนที่มองหารถใช้งานราคาคุ้มๆครับ Mercedes-Benz นะครับ C220D Avantgarde นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Avantgarde นะ ปี 2019 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะ ราคาค่าตัว 1,069,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านไหนสนใจทักไลน์หาเป้ได้เลยนะครับ อยากเข้ามาดูรถ รถคันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับ ถ้ามาไม่ถูกแอดไลน์เป้เข้ามาได้ที่ 0922576357 นะครับ 0922576357 นะครับ ทั้งเบอร์โทรและไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากดูรถรุ่นไหนลองคอมเมนต์ไว้ครับ ถ้าเกิดเป้มีเดี๋ยวเป้ถ่ายส่งให้ถ่ายลงให้ดูนะ ท่านไหนอยากได้รูปเติมแอดไลน์เป้เข้ามานะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ